สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับบรรยายพิเศษนะคะหนึ่งชั่วโมงเต็มของอาจารย์เปิ้ลน่ะรวมถึงเดี๋ยวจะได้เสพจากนี้ก็คือห้าสิบหกบทนะคะของคอร์สออนไลน์ซุปตาหน้ากล้องพันล้านค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ตัวที่อาจารย์บรรยายเนี่ยจะเป็น skill ของคนที่อยู่วงในจริงๆว่าเขาต้องคิดอย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีบางตัวเหมือนกันที่อาจารย์ไม่ได้บอกข้างนอกนะอ่ะคราวนี้เราอยากจะถามคุณดานะผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะซุปตาพันล้านออนไลน์ว่ามันเป็น
อืม อืม
feel ยังไงเหรอ มันต่างยังไงเหรอ ที่ว่าเราฟังไปหนึ่งชั่วโมงแล้วมันเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ค่ะ ก็ feel ที่ได้นะคะ ก็คือปกติอะก็คืออยู่บ้านนะคะ แล้วก็ฟังอาจารย์เปิ้ลทางออนไลน์เนี่ย เกือบจะทุกวันแล้วฟังมาสี่ปีด้วยแล้วเราก็เสพมาตลอดเลยนะคะจะ
สี่ปีด้วย
ใช่ค่ะ แล้วจะบอกเลยว่าเอ่อการที่มาที่อาจารย์เปิ้ลนะคะ สอนอยู่ที่ออนไลน์ แล้วก็สอนที่เอ่อ วันนี้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ที่มาเจอตัวเนี่ยก็คือว่า เนื้อหาเรื่องราวอะค่ะ มันจะไม่ค่อยแตกต่างกับที่อาจารย์เปิ้ลอะสอนทุกวันในในไลฟ์สดอยู่แล้ว ถ้าใครฟังทุกวันนะคะ ก็จะได้ความรู้เหมือนกับที่เรามา สัมมนาแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราได้นะคะ ในเรื่องของการสัมมนาแบบนี้ค่ะ มันคือ feel ที่ ข้อมูลที่อาจารย์เปิ้ลนะคะ ได้ตอบได้พูดย้ำนะคะ เหมือนเดิมในออนไลน์ในวันนี้มันเหมือนเออมันเหมือนตอกตอกเข้าไปในในจิตอะค่ะใช่
เออตอกย้ำเข้าไปตอกย้ำเข้าไป
ใช่ก็คือฟังออนไลน์เนี่ยคือมันจะผ่านหูผ่านตาผ่านสมองนะคะ แต่ว่าวันนี้คือมันลงจิตในในแต่ละเรื่องที่ที่อาจารย์เปิ้ลพูดอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ที่ถ้าใครเอ่ออยู่ในคอร์สออนไลน์นะคะ ก็จะในคอร์สออนไลน์ในสัมมนานี้นะคะ ก็จะรู้ว่าแต่ละเรื่องเนี่ยถ้าเรามาเจอตัวจริงนะคะ เรามาเรียนฟังแบบ real time เจอตัวต่อตัวเนี่ย แต่ละเรื่องอะค่ะ มันจะฝังลงจิตเรานะคะ มันจะผ่านตาผ่านสมองนะคะ
เห็นไหมพูดได้อ่ะ
ผ่านผ่านความรู้สึกอ่าผ่านความรู้สึก
สวัสดีค่ะอาจารย์เปิ้ล
<laughs> ผ่านความรู้สึกแล้วก็ลงจิตนะคะ เพราะว่าอะไรที่มันผ่านสมองผ่านตาผ่านหูแล้วลงจิตอ่ะ มันจะทำมันรู้สึกว่าพลังมันจะ
แตกต่าง
คูณแตกต่างคูณร้อยคูณพันมากกว่าที่เราอ่ะอยู่ฟังออนไลน์ปกติทุกวันอยู่แล้วนะคะ
อยู่บ้าน
มันก็จะได้ได้ feel ตรงนี้ เพราะว่ามันจะมีความแบบ ได้ลงจิตของเราอ่ะ การที่อะไรลงจิตอ่ะ
มันมันปีติมันซาบซึ้ง
เออใช่ แล้วอะไรที่ที่ลงจิตอ่ะ แล้ว อะไรที่ลงจิตแล้วเราทำมาจากจิตนะคะ มันจะเกิดผลในอนาคตได้นะคะ อันนี้ก็ขอเชิญชวนทุกคนเลยนะคะ มีโอกาสก็มาสัมมนาเจอตัว
มา มามาขายของให้อาจารย์เปิ้ลเฉยเลยนี้ที่อยากจะรู้นะว่าเมื่อกี้อาจารย์เปิ้ลบรรยายมาชั่วโมงนึงเนี่ย
<laughs> ค่ะ อืมอืม ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างมันฟังรู้เรื่องไหมหรือว่ามันได้อะไรมันแตกต่างไหมแล้วเราจะเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้พูดถึงตัวเราอ่ะเหมือนมันมันคุยกับอาจารย์เปิ้ลอย่างเงี้ยเออแล้วคนอื่นก็ฟังประสบการณ์เราไปด้วยอะค่ะ
อ๋อตัว เปิ้ลค่ะ อ๋อค่ะ ก็ที่ฟังอาจารย์เปิ้ลอ่าหนึ่งหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ได้ความรู้ในเรื่องของการอ่าทำ เหมือน เอ่อ สร้างตัวเองอะค่ะในเรื่องของการ
สร้างตัวตน
ใช่สร้างตัวตนสร้างตัวเองนะคะ
personal branding
personal branding อย่างน้อยเนี่ยทำทำงานธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะอย่างน้อยก็คือเอาสิ่งที่อาจารย์เปิ้ลน่ะสอนนะคะมาทำก็ ทำเนี่ยคือต้องเริ่มต้นเลยด้วยนะคะสำคัญคือต้องเริ่มต้นเลยด้วยนะคะทำแล้วเออแล้วก็หลายๆหลายๆอย่างจุดหลายๆอย่างที่อาจารย์เปิ้ลก็ไม่ได้บอกกับใครในไลฟ์ซึ่งเป็นพิเศษจริงๆเลยก็มีอยู่คำหนึ่งที่ที่สะดุดสะดุดนะคะถ้าเราจะมาทำแบบ personal branding ก็คือ อ่า อะไรนะฉัน
อ่ะเราจำไม่ได้จะถามอาจารย์เปิ้ล
ไม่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 ฉันไอที่จดไว้ที่จดไว้สะดุดนะ
ที่จดไว้เอาเอาโฉนดมาให้หน่อยเพื่อนเอาโฉนดมาให้หน่อย <laughs> มาซุปตาพันล้านหน้ากล้องมา
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่คือคือการสัมมนาทุกครั้งอะค่ะมันจะมี มันจะมีจุดที่เหมือนแบบว่ามันสะกิดใจเราประโยคที่ฝังจิตเราอะ
อ่า
อย่างน้อยหนึ่งหรือสองประโยคแล้วมันจะปรับกับชีวิตเราได้จริงๆนะอันนี้อันนี้ที่ที่ได้มานะ
อ่ะที่จดมาที่จดมาอ่ะที่จดมา
ที่จดมานะคะก็คือนี่ค่ะ ฉันน่าสนใจ มากและที่สุด
เห็นไหมคนคน
อ่าอันเนี้ยคือชอบมากนะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเราไปฟังเพจหลายๆเพจใช่ไหมคะอาจารย์หลายๆอาจารย์เราจะคิดว่าเฮ้ยอาจารย์คนนั้นก็เก่งเก่งเก่งเนี้ยค่ะอันนี้เป็นเคล็ดลับที่อาจารย์เปิ้ลบอกคือฉันน่าสนใจที่สุดเพราะว่าพอฉันน่าสนใจที่สุดก็แปลว่าฉันเก่งที่สุดไง
ใช่ เออ
<laughs> ฉันเก่งที่สุดแล้วแล้วใช่
เอาเอาเอากระดิ่งมาเคาะเอากระดิ่งมาเคาะเร็วนี่แกะนี่แกะ
ก็ฉันฉันน่าสนใจที่สุดฉันเก่งที่สุด
เร็วเร็วเร็วยิ้มหน่อย
พอพอฉันเก่งที่สุด แล้วใครจะสู้ฉันได้ล่ะฉันก็ต้องเป็นหนึ่งในอาชีพนั้นๆอยู่แล้วประมาณนี้นะคะอันเนี้ยสุด
อ่า อ่ะฉันเก่งที่สุดมาเคาะด้วยเร็วฉันเก่งที่สุด
ฉันเก่งที่สุดฉันน่าสนใจมากที่สุด
เออ
อ่า อันนี้คือแบบว่าแบบว่าเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกลุ่มลูกค้านะคะตลาดบน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เรา โฟต้องต้องโฟกัสคือมันมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องถ้าใครทำการค้าขายหรือทำอาชีพอะไรอ่ะเพราะลูกค้าเราอ่ะเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าล้านคนทั่วประเทศไทยหรือนอกโลกอ่ะ ลูกค้าที่มาซื้อเราจริงๆอ่ะมันเป็นเฉพาะคนจริงๆจากที่
คนที่ใช่ต้องคนที่ใช่
คนใช่คนที่ใช่เท่านั้นที่สัมผัสเพราะว่าขายอสังหามาก็คือจะปล่อยผ่านถ้าคนไม่ใช่เพราะทุกทุกอย่างอ่ะก็คือเราปล่อยวางเพราะว่ามันมีเจ้าของหมด ฉะนั้นลูกค้าเราอ่ะก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่อยู่โฟกัสจริงๆอ่ะ
อ่าโฟกัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนที่ใช่
คนที่ใช่คนคนที่คนที่ใช่ เท่านั้นที่เป็นอ่าลูกค้าเราค่ะ
อ่า
ใช่คนคนที่ใช่เท่านั้นคนที่ใช่เท่านั้นถ้าคนไม่ใช่แล้วเรารู้สึกแบบ
ไปยุ่งกับเขามากๆเนาะ
เหนื่อย เออไปยุ่งกับเขามาแล้วเราพูดทำไมมันเหนื่อยจังอันนั้นคือไม่ใช่นั้นคือไม่ใช่อันนี้คือแบบสิ่งที่ได้นะคะสิ่งที่ฝากก็คือหน้าเราอะน่าสนใจที่สุดเราอะเก่งที่สุดแล้วเอออันนี้คือแบบมันทำให้เราแบบเหมือนพลิกตัวเองได้ว่าเราก็เก่งนะ
ไม่ใช่ไงอ่า อ่า อืม
เราน่าสนใจนะ
ใช่
เออแล้วเราจะไป อะไรกับใครล่ะ ก็เราเก่งแล้ว เราน่าสนใจที่สุดแล้ว
อันนี้มันเป็นอย่างหนึ่งนะคุณดาก็คือว่าคนทั่วไปอ่ะชอบไปเปรียบเทียบเราไปด้อยตัวเองลงเขาเรียกว่าพวกบวกเทียม
อืม อ่า ใช่ใช่ อืม
พวกนี้บวกเทียมนะไม่ใช่บวกแท้ถ้าบวกแท้เนี่ยโอ้ยฉันน่าสนใจกว่าฉันน่าสนใจอยู่แล้วอ่ะฉันเก่งที่สุดเนาะแล้วแล้วเราจะไปไปมันก็คือพลังก็ยิ่งมาใช่ไหมล่ะ
อ่า เออ ใช่อันเนี้ยคือแบบ ใช่พลังพลังยิ่งมาเลยเพราะว่าเราน่าสนใจที่สุดแล้วเราก็น่าสนใจมากแล้วเราจะแคร์อะไรกับใครล่ะ
ใช
เราก็ต้องทำเพราะเราเราที่สุดอยู่แล้วอ่ะเออที่สุดอยู่แล้วแล้วเราจะอะไรกับใครเราก็ทำหน้าที่ของเราไป
่ ที่สุดค่ะ อ่ะพูดมาฉันคือที่สุด
ฉันคือที่สุดค่ะ
<laughs> นะคะ
ค่ะค่ะก็ขอบขอบคุณอาจารย์เปิ้ลมากๆเลยค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยคุณดาขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่ะขออีกคนนึงอย่าเพิ่งไปไหนอ่ะคุณไม้มาตรงนี้มาขยับก้นไปทางนู้นค่ะอ่าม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 าตรงกลางมาตรงกลางอ่ามาตรงกลางนะคะมานั่งสวยๆไปก่อนมีโฉนดแบบเขามันจะได้หามาให้เลย
พี่ไม้ไหม
ไม่มี
ไม่ไม่มี
อ่ามานะคะอ่าถือไม้ถือไม้ทั้งนั้น
ก็ถือไม่ค่ะ
กล้องก็เบี้ยวเบี้ยวเนี่ยอ่ะ
อืม
อ่ะรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้ฟังบรรยายพิเศษมาเมื่อกี้นี้
รู้สึกตื่นเต้น
เอามือไปเก็บตรงนี้ก็ได้นะเออเอามือเก็บตรงนี้ก็ได้เอออ่ะ
<laughs> รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ได้มาใกล้ชิดตัวจริงกับอาจารย์เปิ้ล แล้วว่าการที่มาครั้งเนี้ย ก็คือตรงคอนเซปต์ที่อาจารย์เปิ้ลตั้งไว้เลยว่าเป็นซุปตาพันล้านหน้ากล้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราต้องการเป็นแบบนั้นจริงๆเลยถึงมาที่นี่ค่ะ
อืมคนที่ใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ คนที่ใช่มีสองคนเท่านั้นค่ะ ในในใน
อีกสามคนไม่มา
<laughs>
สามคนก็ใช่เหมือนกันนะคะสามคนก็ใช่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ก็ก็รู้สึกว่าเป็นกันเองแล้วทำให้เรารู้สึกว่าการไลฟ์หรือว่าการทำคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ยเริ่มมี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 ความมั่นใจมากขึ้นเพราะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำยังไงเพื่อเพื่อ
อุ้ยอยู่ในกล้องขอโทษนะสวยทุกคนเลยอ่ะ
<laughs> เพื่อสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมาเพราะเราอยากจะได้เงินพันล้านเหมือนที่อาจารย์เปิ้ลบอกค่ะ
อืมเอ้าไม่มันต้องแตกต่างสิมันต้องแตกต่างนิดนึงสิว่าว่า
อืม แตกต่าง
ว่าเรานั่งฟังหนึ่งชั่วโมงมันมันว้าวอะไรบ้างไหมที่เรารู้สึกว่ามันเกิดไอเดียกับเราเลยอะ
ก็คือพลังค่ะพลังพลังพลังงานที่มันเกิดขึ้นมาค่ะตัวนี้ค่ะที่มันเกิดมากับการที่นั่งฟัง
มารับพลัง
แล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็ข้อมูลข้อมูลเอ่อเนื้อหาที่อาจารย์เปิ้ลเอ่อพูดมาทั้งหมดนั่นคือความจริงทั้งหมดที่เราจะต้องไปทำและปฏิบัติเพื่อให้มันสำลิดผลขึ้นมาเพราะว่าบางข้อมูลเราเราเราไม่รู้จริง
ใช่
พอเรามามามาดูมาฟังกับอาจารย์แล้วเราเห็นเออนี่คือสิ่งที่เราสามารถสร้างมูลค่าได้จริงๆแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองได้ค่ะ
ตัดสินใจอยู่ตลาดไหนคะ
ตลาดบนค่ะ
ตลาดบนค่ะ <laughs> ตลาดบนเท่านั้นค่ะ
เออต้องตัดสินใจ อ่ะฉันตัดสินใจอยู่ตลาดบน
ตลาดบน
ตลาดบนค่ะ
อ่าอ่ะพูดค่ะฉันตัดสินใจอยู่ตลาดบน
ฉัน
ฉันตัดสิน
ฉันสิ
ตัดสินใจ
ใจอยู่
ใจอยู่
อยู่
ตลาด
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 บน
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 อ่ะช่วยกันเคาะ
ฉัน
เออใช่ เพราะว่าคลาสเนี้ยก็คือว่าความสำคัญก็คงจะเป็นที่บรรยายหนึ่งชั่วโมงแหละ
อือฮึ
ถึงเรามานั่งเล่ายังไงอ่ะคือมันจะต้องมาฟังเองไง
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่าที่มาฟังเองถึงจะเข้าใจเพราะว่าข้อมูลพวกนี้มันก็ปาดไปปาดมาเราไม่เขาเรียกว่าไม่เกิดองค์ความรู้
อือฮึ ค่ะ
ในการที่จะนำเรื่องนั้นมาใช้
อือฮึ
เอ่อคุ้มไหมคะคุณดาคุ้มไหม
คุ้มค่ะ <laughs> คุ้มตั้งแต่จ่ายแล้วค่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้มาเลยค่ะคือจ่ายรู้แล้วว่าคุ้มใช่ค่ะเพราะ
เออ คุ้ม <laughs> คุ้มไหมคะ
คุ้มค่ะ ตั้งใจมาจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะตั้งใจจ่ายตั้งใจมาเลย
เพราะว่าเพราะว่าพอรู้ว่าอาจารย์เปิ้ลจะเปิดแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นปลายปี ซึ่งคิดอยู่อะไรก็แล้วแต่ที่ ครูบาอาจารย์จะให้ข้อมูลปุ๊บตัดสินใจทันทีค่ะ
อุ้ยเลิศอ่ะ
<laughs>
นะคะอ่ะใครที่ไม่ได้มาวันนี้นะคะก็จะเป็นออนไลน์เนาะก็สาก็จะมีสัมมนาเนี่ยอยู่ในตัวออนไลน์ด้วยก็สามารถตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้ได้นะคะว่าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าก็ขอบคุณครูไม้นะคะแล้วก็ขอบคุณครูดามากๆค่ะที่มาให้ความรู้มาเราอยู่ที่ตลาดไหนคะ
อือฮึ ตลาดบนค่
ตลาดบนค่
อ่าใช
ะ
ะ
่เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราพูดว่าตลาดบนข้างในไลฟ์อย่างเงี้ย
อืม
แต่มันไม่ชัดเท่าตลาดบนในห้องสัมมนานะ
อือหือ
อืม
ใช่เพราะว่ามันมีตัวเลขมีสถิติด้วยแล้วมันทำให้เราเนี่ยลืมกลุ่มลูกค้าที่มันไม่ใช่ที่เราไปโฟกัสแล้วเหนื่อยเลยนะ อ่าเพราะฉะนั้นใครสนใจธุรกิจความรู้นะคะซุปตาพลันออนไลน์ก็เปิดอยู่นะคะตามนี้ค่ะวันนี้ก็ขออ่าพักนะคะสำหรับการรีวิวนะอันนี้น่าจะเป็นรีวิวมากกว่าจากคุณดาแล้วก็คุณไม้นะคะที่จะเป็นแสงสว่างให้กับโลกนี้ต่อไปค่ะพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะว่าจะมีอะไรดีมาแบ่งปันบ๊ายบาย
อืม
อ่ะใครมือยาวนะคะใครมือยาวค่ะอ่ะใครมือยาวใครมือยาวอ่ะมีคนมือยาวนะคะติดให้